แก้วคอนเสิร์ตสนุกป่ะคะ
สนุกมากเลย
ทุกคนเรามีเรื่องอะไรจะบอก เรามาผิดเดือนเย้ จะบ้าตาย อยากดูคอนเสิร์ตแต่มาผิดเดือนนะ
อายปะ ไม่อาย
ไม่อายชอบน่ารัก
เอ้ยเหรอ เอาอะไรมาน่ารักอ่ะ
ตอนนี้เราก็เลยจะไปเที่ยวกันนะคะใช่ไหมพี่แก้ว
ค่ะ
พายเรือเดี๋ยวพาไปพายเรือ
เดี๋ยวไปพายเรือเดี๋ยวไปพายเรือ
เดี๋ยวพาไปพายเรือแม่ก็ว่าอยู่โรงแรมมีอยู่คนเดียว ได้ของเล่นแล้วพอใจเลยนะ โตแล้วเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง เออเนาะ ฉีกดีๆนะจะได้เก็บดี
ฉีกตูดเลย
ๆฉีกตูดเลย Hi ทะเล เบี้ยว ทรงผมใหม่
เป็นลุกว่าอยากเห็นเสื้อ ยังไม่เห็นเสื้อเลย วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
คุณลูกค้าอยากกินอะไรล่ะ
โหน่ากินมากเลย
เดี๋ยวทำใหม่ให้เลย <laughs> กินอะไรคะ เดี๋ยวขอร่อนเนื้อนะคะเพราะว่าต้องใช้วัสดุ
โอเค ร่อนเหรอคะให้พี่ร่อนให้ไหมคะ
ใช่อะร่อนอย่างนี้เลย <laughs> เพราะว่าเราต้องใช้วัตถุดิบที่แบบทรงคุณค่ามากๆเอาหน้าไหน
โอเค โอ้
คุณลูกค้าเอาหน้าอะไร
เอาผลไม้ร่วมผลไม้ร่วมค่ะ
ได้ค่ะนี่เลย ต้นหอม
ทำไมแม่ค้าดุจังเลยคะ
อ๋อขอโทษค่ะเมื่อกี้เป็นแบบหลังกล้อง แป๊บนึงนะคะยังไม่เสร็จอะไรอีกคะ